สวัสดีค่ะท่านผู้ชมโอ้โหมากันไหลเลยแสงเทียนลากจูงค่ะ โอ้สองลำซ้ายไหล สวยๆ แสงเทียนก็จะมาส่วนใหญ่สามลำอยู่แล้วนะคะท่านผู้ชมน้ำมากน้ำน้อยส่วนใหญ่ก็จะสามลำโอ้โหไหลสไลด์สวยๆของบี้กับตัน ลำซ้ายมือไหลอยู่นะคะไหลหลบมุมเข้าไปอยู่ หลังแพให้อาหารปลาท่านผู้ชมเดี๋ยวก็จะออกมานะคะ อ่า สวยงามมาก วันนี้ท่านเจ้าของเรือมาดูลูกน้องเอาเรือเข้าคลองหรือเปล่านะ ส่วนใหญ่ท่านเจ้าของเรือจะมาดูลูกน้องเอาเรือเข้าคลองนะคะเอาเรือเข้าแยกน้ำวน ออกมาแล้วนะคะท่านผู้ชมลำเขียวไหลเมื่อสักครู่ ช่วงเลี้ยวนะคะท่านผู้ชมไหลเป็นธรรมดานะคะ โอ้ลมแรงสักหน่อย เทอร์โบนุ่มๆของแสงเทียนนะคะแสงเทียนเทอร์โบนุ่มทุกคันนะคะ แต่กนกก็ยังแตกตื่น ซ้ายมือสีเขียวแสงเทียนลากจูง number สี่ค่ะลำกลางแสงเทียนลากจูง number แปด ลำสีม่วงไม่มี number นะคะท่านผู้ชม เทอร์โบนุ่มมาก เดินตามเรือกันสักครู่ นี่ก็บอกเทอร์โบหม้อก๋วยเตี๋ยวแบบนี้หรือเปล่า เทอร์โบหม้อก๋วยเตี๋ยว ว้าว วิ่งไปแบบนุ่มๆเนียนๆเลยนะคะ สี่เรือโป๊นะคะท่านผู้ชมเห็นไหมบอกแล้ว ตุ้มบอกแล้วว่าแสงเทียนลากจูงจะมายังไงก็สามหัวเรือลาก เขาเชื่อมั่นในเรือเขานะคะเรือเขาเทอร์โบนุ่มๆแรงไม่มียั้งนะคะสี่หัวเรือลากนี่มาแค่สามลำนี่สุดยอด สามสามลำดึงสี่เรือโป๊นะคะหนึ่งเรือขนาบข้าง หนึ่งเรือตรงท้าย ขบวนยาวๆแบบนี้หนึ่งเรือขนาบข้างเหรอเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะจุ่มเห็นแค่ลำเดียวนะ โอ้ลมแรงมาก เอฟ ซี บางท่านบอกว่าโหแม่ตุ้มเรือสีเหมือนขนมชั้น <laughs> สวยทุกลำค่ะท่านผู้ชม สีสันเรือสวยทุกลำนะคะ สีเรือโป๊ะขบวนยาวๆนะคะไม่ธรรมดานะคะท่านผู้ชม เจลสไลด์โค้งสวยๆ สีเรือโป๊ะ เรือโป๊ะขนาดใหญ่นะคะท่านผู้ชมเรือโป๊ะของแสงเทียนเช่นกันนะคะ
ยังไงล่อปลาไปแล้วปลาจะไม่ตกปลา ดูดิ แสงเทียนแรงเป็นจะตาย
ขบวนยาวมากเลยนะคะท่านผู้ชม หนึ่งเรือขนาบข้างค่ะ ถอดเชือกแล้วนะคะ เรือขนาบข้าง โอ้โหวันนี้เรือที่เคยจมในน้ำมาถึงสองลำเรือตรงท้ายท่านผู้ชม แสงเทียนลากจูงนัมเบอร์สิบสี่ที่เคยล่มแยก โค้งนางคำนะคะ แยกโค้งนางคำนะคะเรือตรงท้าย กู้ขึ้นมาแล้วก็เปลี่ยนสีนะคะจากสีเขียวขึ้นมาเป็นสีชมพูปูนแห้งนะคะ แล้วก็ลำนี้ตัวตึงตัวตึงเต้นอยู่ท้ายเรือ เรือลุงป้าที่ล่มกลางแยกวัดพนัญเชิงนะคะท่านผู้ชม กู้ขึ้นมาแล้วก็ใช้งานได้ปกตินะคะ ขับเรือโดยคุณอาสมานพนะคะขับท่านขับเรือเองนะคะท่านเจ้าของเรือ เด็กท้ายเรือก็ชื่อแบงค์นะคะติดตามแบงค์ได้ช่องต่อต่อนะคะแบงค์บ้าบากะจะ คุณอาสมานพใจดีมาก เรือลำนี้จุ้มเคยขึ้นไป ขึ้นไปรอบหนึ่ง อ๋อ ไม่คิดว่าจะเป็นเรือคุณลุงคุณป้านะคะก็เลย ดีใจมากๆที่เห็นนะคะ